สวัสดีครับ ผมนายสุกิจขุนโตรหัสประจำตัว หก แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด แล้วก็ Natthapoom เจริญสุขรุ่งเรือง หก แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หก
มันก็เห็นมันเพิ่งลงดูหนังอยู่ไม่รู้
เอช เอ็ม ไอ
อินอินนะไม่ใช่มันอยู่ไหนไม่ใช่มันอยู่
Control สอง Input
ไม่รู้เรื่อง
X หนึ่ง เท่ากับ Start ตัวที่หนึ่ง Stop X สองเท่ากับ Stop
อยู่อยู่หอนี่
Output เท่ากับมอเตอร์ ตัวที่ Y หนึ่ง
ไอ้จิวที่อยู่ด้วยกี่คนเป็นสายมันผู้ชาย
กด
ผู้หญิงนี่
กด start
กด Start ตัวที่หนึ่ง มอเตอร์ทำงาน
ไอ้จิวมันก็อยู่หอ
กด Stop Y หนึ่งหยุดทำงาน มอเตอร์หยุดทำงาน เอช เอ็ม ไอ
Control
Control สาม Stop ตัวที่ Input ตัวที่หนึ่ง X สาม
สามเท่ากับ
เท่ากับ
start
Start ตัวที่หนึ่งเท่ากับ Stop ตัวที่ Y เท่ากับ Y สอง
X สอง X สี่
X X สี่เท่ากับ Stop
Output
Output ตัวที่สองเท่ากับมอเตอร์ Y สองกด Start ตัวที่หนึ่งมอเตอร์ตัว Y สองทำงาน
มอเตอร์ตัวที่สองทำงาน
มอเตอร์ตัวที่สองทำงาน กด Stop Y สองหยุดทำงาน มอเตอร์ตัวที่สองหยุดทำงาน